ขออนุญาต ใช้ gripper ครับ พื้นที่มันชัน ก็สภาพไม้นะครับไม้แหนนะครับ ผมตีไปรอบนึงแล้ว มันมีตัวที่กัดผิดไว้อยู่ แล้วเนี่ยจะกลับไปทำงานครับ กลับมาซ้ำ ก่อนกลับ ช่อนนะครับ ไซส์อ้วนๆเลยครับเนี่ย ไซส์อ้วนๆเลยครับกัดเป็น นะครับ เต่าHub นะครับ byน้าต้อมครับ เต็มคำ ช่อนก็ ใส่อย่างนี้ครับ ของแถวนี้แหนมันเยอะนะครับ ดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ ครับ แหนยาวๆเลย แต่ก็ ข้อดีก็คือปลามันจะไม่เห็นคนนะครับสำหรับผมชอบมากไม้แหน ค่อยๆลากค่อยๆเขย่า เชียร์ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับเต่าHub byน้าต้อมครับ กับปลาช่อนไซส์อ้วนๆครับผม สุดยอดจริงๆครับ